สวัสดีค่ะ เจน Katniss PJ คลิปนี้นะคะ เจนจะมาแนะนำวิธีการอัพ Sergio Ramos จากการแลกตั๋ว Nominating 5 ดาว กดแลกเลยค่ะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด 48 point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพ Sergio Ramos ให้มีค่าพลัง Overall สูงสุด และมี point เหลือไปอัพ Play Style คือ อัพเกมลุก speed ต้น 3 ความเร็ว ความอึด 6 ลูกกลางอากาศ การเข้าปะทะ 8 การเล่นเกมรับ 12 จะเหลือ point 1 point นำไปอัพ play style เพิ่มได้ค่ะ Sergio Ramos จะตันอยู่ที่ 94 นำไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ 97 เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ อัพเลยค่ะ นำมาเพิ่ม play style จะตัน 99 ได้ 1 play style นะคะ นำมาใส่ในทีมจะตันอยู่ที่ 97 ก็ต่อเมื่อค่าทีม play style รวมต้องตัน 100 นะคะ สำหรับคลิปนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบเจนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย